สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
คุณผู้ชมครับสถานการณ์ในภูมิภาคดอนบาสของยูเครนนั้นค่อนข้างตึงเครียดมากที่บางพื้นที่ในภูมิภาคยังมีการปะทะกันระหว่างกองกำลังในโดเนสกับกองกำลังของยูเครน ซึ่งสิ่งที่น่าวิตกที่สุดคือทางกองทัพยูเครนมีการส่งกำลังพลไปยังภูมิภาคนั้นอย่างเต็มอัตราศึก โดยทางผู้นำยูเครนสนับสนุนกองทัพให้ดำเนินการทางทหารอย่างเต็มที่โดยไม่มีความคืบหน้าในการเจรจาเพื่อสร้างสันติ ในขณะเดียวกันกองกำลังของสหรัฐกับนาโต้ก็มีการเคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นทั้งในภูมิภาคดอนบาสและในทะเลดำที่เป็นเขตน่านน้ำอยู่ติดกับยูเครนและรัสเซีย โดยกลุ่มนาโต้นั้นมีสหรัฐเป็นแกนนำในการสนับสนุนกองทัพยูเครน และในเวลาเดียวกันกองทัพของรัสเซียก็ส่งกำลังพลไปรักษาการตามแนวเขตชายแดนของตนทั้งชายแดนด้านตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้ ทำให้ความขัดแย้งในภูมิภาคดอนบาสของยูเครนนั้นกลายเป็นจุดที่สุ่มเสี่ยงที่อาจเป็นต้นตอแห่งชนวนของสงครามใหญ่ ซึ่งหลายฝ่ายบนโลกที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ในยูเครนต่างวิตกกับสถานการณ์นั้น เมื่อวันที่ 13 เมษายนที่ผ่านมานายเจนส์ สโตลเทนเบิร์กเลขาธิการนาโต้ได้กล่าวถึงสถานการณ์ในยูเครนว่า ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมารัสเซียได้เคลื่อนย้ายกำลังพลที่พร้อมรบไปยังแถบชายแดนของยูเครนซึ่งเป็นกองกำลังที่มากที่สุดนับตั้งแต่การผนวกแหลมไครเมียในปี 2014 รัสเซียต้องเข้าใจว่ายูเครนเป็นส่วนหนึ่งของโลกประชาธิปไตย ที่โลกตะวันตกจะไม่ยอมให้รัสเซียทำลายอำนาจอธิปไตยของยูเครน นาโต้ขอเรียกร้องให้รัสเซียยุติการสนับสนุนกลุ่มกองกำลังที่สร้างปัญหาให้กับยูเครน นาโต้และพันธมิตรกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดที่พร้อมให้การสนับสนุนยูเครนในทางปฏิบัติเพื่อให้ยูเครนปลอดภัย และเรากำลังเสริมสร้างขีดความสามารถของยูเครนด้วยการช่วยฝึกกองกำลังของยูเครนโดยพันธมิตรอื่นๆก็มีส่วนร่วมในการช่วยฝึกอบรมนั้น เวลาถัดมาในวันที่ 13 เมษายนวันเดียวกันพลเอกเซอร์เกย์ ชอยกู รัฐมนตรีกลาโหมของรัสเซียได้กล่าวอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารที่สำคัญของรัสเซีย โดยเขากล่าวว่า ในแต่ละปีนาโต้ได้จัดการฝึกซ้อมทางทหารในแอตแลนติกและยุโรปมากถึง 40 ครั้ง โดยมีแนวปฏิบัติที่เป็นการต่อต้านรัสเซียอย่างชัดเจน ในฤดูใบไม้ผลิกองกำลังของนาโต้ได้เปิดการฝึกซ้อมทางทหารครั้งใหญ่ที่สุดในรอบ 30 ปี คือยุทธการ Defender Euro 2021 ที่มีการเคลื่อนย้ายการฝึกซ้อมจากแถบแอตแลนติกเข้ามาสู่ฝั่งยุโรปใกล้ชายแดนรัสเซีย ซึ่งจุดประจำการหลักของนาโต้คือในทะเลดำและแถบบอลติก ที่รวมแล้วมีทหารนาโต้มากถึง 40,000 นาย พร้อมยุทโธปกรณ์ทางทหารมากกว่า 15,000 หน่วย รวมทั้งกองบินเชิงยุทธศาสตร์ประจำการอยู่ใกล้ชายแดนของเรา ที่เหมือนเตรียมความพร้อมในการดำเนินการกับรัสเซียได้ในทันที ดังนั้นภายใน 3 สัปดาห์นี้ กองกำลังทุกรูปแบบของกองทัพรัสเซียจะยกกองกำลังไปทางเขตตะวันตกและตะวันตกเฉียงใต้อย่างเต็มอัตราทัพเพื่อทำการฝึกซ้อมรบในภูมิภาคแถบนั้น โดยเราจะแสดงความพร้อมของกองทัพเพื่อความมั่นคงของประเทศที่พร้อมปฏิบัติภารกิจทางทหารอย่างเต็มรูปแบบภายในไม่กี่สัปดาห์นี้ และในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั้น เครื่องบินทางยุทธศาสตร์ของสหรัฐและของนาโต้ได้บินวนเวียนเหนือทะเลดำและใกล้เขตแดนของรัสเซียบ่อยครั้ง จนทางรัสเซียต้องส่งเครื่องบินขึ้นบินผลักดันให้เครื่องบินเหล่านั้นถอยห่างออกจากเขตชายแดน รวมทั้งมีข่าวว่าบางชาติทางยุโรปที่เป็นสมาชิกของนาโต้ได้แสดงท่าทีว่าจะไม่เข้าร่วมกับภารกิจทางทหารที่เกี่ยวข้องกับยูเครน เพราะยูเครนไม่ใช่สมาชิกนาโต้อย่างสมบูรณ์ และอีกประการหนึ่งไม่ต้องการเกิดความขัดแย้งโดยตรงกับทางรัสเซีย วันที่ 14 เมษายน ทางกองทัพของรัสเซียได้มีการเปิดการซ้อมรบทางทะเลขึ้นอย่างเร่งด่วนในน่านน้ำทะเลดำใกล้เมืองเซวัสโตปอลของรัสเซีย โดยบริเวณที่ซ้อมรบนั้นอยู่ไม่ไกลจากจุดที่ตั้งของกองกำลังนาโต้ซึ่งตั้งอยู่ตามชายฝั่งด้านตะวันตกของทะเลดำ และจุดซ้อมรบของรัสเซียนั้นก็อยู่ไม่ไกลจากชายฝั่งของยูเครนด้วย ต่อมาในวันที่ 14 เมษายนวันเดียวกัน เมื่อกองทัพรัสเซียเปิดการซ้อมรบอย่างเร่งด่วนขึ้นในทะเลดำ รัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนได้ออกมากล่าวว่า ในขณะนี้กองทัพรัสเซียได้ขยายขุมกำลังทางทหารครอบคลุมในทะเลดำรวมถึงแหลมไครเมีย โดยเฉพาะในแหลมไครเมียนั้น รัสเซียกำลังเตรียมดำเนินการติดตั้งอาวุธนิวเคลียร์ขึ้นที่นั่น รวมทั้งตามแนวชายแดนของรัสเซียที่ติดต่อกับยูเครนนั้น มีกำลังพลของรัสเซียมากถึง 110,000 นาย พร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์ประจำการอยู่ตลอดแนวพรมแดน และรัฐมนตรีกลาโหมของยูเครนได้เรียกร้องให้ชาติพันธมิตรทั้งจากสหรัฐและยุโรปให้เร่งเสริมกองกำลังเพิ่มขึ้นเป็น2เท่า เพื่อเข้ามารักษาการในแถบภูมิภาคของยูเครน ครับคุณผู้ชม ในขณะนี้พื้นที่แถบทะเลดำและยูเครนกำลังเป็นพื้นที่ที่มีการเผชิญหน้ากันของสองกองกำลังอันยิ่งใหญ่ของโลก คือกองกำลังของสหรัฐกับนาโต้และกองกำลังของรัสเซีย จึงเหมือนกับว่าอุณหภูมิความร้อนบนโลกกำลังร้อนสูงขึ้นเป็นทวีคูณ ที่ไม่ทราบว่าจะร้อนจนลุกเป็นไฟหรือไม่
สักศิลารายงานข่าว